เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok fantasy นั่นเองนะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาบอกวิธีการจัดทีมจ๊ก อันนี้เอาแบบสายฟรีสายเติมน้อยนะ อันนี้คนขอมานะครับ แล้วก็สายเติมนะ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำทีมสายเติมน้อยก่อนนะครับ หรือว่าสายฟรีสามารถเล่นได้แน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตไล่ตัวนะครับ จูด้ง เอส พี ก็เปิดจากตู้กิจกรรมตอนนี้เลยนะครับ มาโยลูเปิดจากตู้พิเศษใช้ตั๋วทั่วไป
父の敵は私が討つ。
อ่าต่อไปเป็นส่วนโคงเบ้งนะครับผม
たとえ敵に千の
โคงเบ้งก็เปิดจากตู้ธรรมดาล็อกตัวได้เลยครับเนี่ยโคงเบ้งคุง
俺
นี่ล็อกขงเบ้ง แล้วก็ตู้เยือนก็สามารถเลือกขงเบ้งได้นะครับ
私の才能は
นี่
男にも。
เอ่อเดี๋ยวไล่ทีละตัวสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ
俺
คือจูลง เอส เอส อาร์ เนี่ย มันเปิดเซฟมามันจะมีให้เปิดตรงนี้อยู่แล้ว
あと
แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้เป็นสายเติมก็สามารถไปประมูลกิจก็ได้ครับ เนี่ยไปประมูลกิจเอาก็ได้เนี่ย ตอนทุ่มสี่สิบห้านะครับ ก็ดึงเศษจูลงมาก็สามารถเล่นได้ ถ้าจะเล่นขงเบ้งก็ควรจะทำนะ แต่ว่าที่หมีไม่ทำเพราะว่ามันใช้เวลาแล้วมันต้องไปแย่งคนดึงหมีไม่ค่อยว่างครับ แล้วก็ไปในส่วนสองไม่ มันไม่ได้สองพี่น้องใช่ไหมเออไม่ใช่กวนอันผิงกับ
私がみんなを守るわ。
เอ่อจางชิงเฉินเอาเรียกว่าสนิทกันแล้วกัน ก็มีค่าสายสัมพันธ์ทั้งคู่นะครับ อันนี้แหละ อันนี้มีแนะนำเลยแบบเปแบบเอ่อสายฟรีสายเติมน้อย อันนี้เราพูดถึงจกล้วนนะ แต่ถ้าเกิดถามว่า จกล้วนน่าเล่นไหมเอาแบบมีพูดแบบตรงๆนะ เอาแบบ top หนึ่งถึงสามสิบเลยไม่มีคนเล่นจกล้วนครับ ส่วนใหญ่จะแบบจกสักสี่สักห้าแล้วผสมกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า พี วี พี ตอนนี้ยังไงก็ต้องมีอินจีครับ มันค่อนข้างโกงสุดแล้วประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นส่วนสายเติมนะ สายเติมใช่ไหมก็เอาเกียงอุยคุงมาเลยครับ นี่มาคู่กันเลยอ่าแล้วก็มีฮวดเจ้งฮวดเจ้งกับอุยซีนี่ก็เก่งครับเนี่ย อุยซีก็ดีแล้วก็ฮวดเอ่อไอ้ฮวดเจ้งมันอยู่ไหนวะฮวดเจ้งคุงนี่เลยนี่ครับ ประมาณนี้ สายเติมก็เกียงอุยต้องเติมนะ เพราะว่ามันไม่มีประมูลนะครับ สามารถเก็บไฟสามสิบเอ่อใส่แลกเศษก็ได้แต่ต้องมีตัวก่อนนะ ก็ยากครับยังไงก็ต้องเปิดตู้ยังไงก็ต้องเปย์อะเกียงอุยถ้าจะเล่นนะครับ ถามว่าเก่งไหมเก่งครับ ถ้าไฟเต็มอ่ะห้าเก่ง ก็ เราๆเนี้ยแหละ จกส่วนใหญ่ก็เล่นกันอยู่แค่นี้ครับ ที่มีเห็น แต่ถ้าเกิดถามว่าจะปั้นสามพี่น้องปั้นได้ไหมได้ครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องปั้นให้มัน ยู อาร์ ห้าดาวนะ ถ้าเกิดบางคนปั้นกวนอูตัวเดียวมันก็ไม่ได้ค่าสายสัมพันธ์มันก็ไม่เก่งครับ เพราะนั้นมันต้องปั้นสามตัว คนก็เลยไม่ค่อยนิยมเพราะแบบนี้ ส่วนใหญ่เตียวหุยกับกวนอูคนจะไปรอ เอส พี ซะมากกว่า ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่มันก็ถือว่าถ้าความเก่งเต็มสิบก็ให้ประมาณเจ็ดแค่แปด ไปรอกวนอู เอส พี กับเตียวหุย เอส พี เก่งโคตรๆครับ แบก คือจบเกมเลยสองตัวเนี้ย อ่ะ พูดงี้เลย อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มีขออนุญาตแนะนำนะว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าจะเล่นจกหกอะนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเล่นก็เล่นได้ครับ ทีมของหมีตอนนี้เป็นทีมอย่างไรนี่ครับหมีใช้ทีมนี้อยู่ ก็ จกสองตัว แล้วก็ผสมกลุ่มกี่ตัววะเนี่ย กลุ่มสองตัวแล้วก็งอสองตัว เฮ้ย อย่างละสองเลยว่ะ น่ารักเชียว เขาเรียกว่า <laughs> พันธมิตรกันสุดๆเลยนะ เออ ทีมหมี ถามว่าทีมหมีกากไหมก็ลองดูนี่ก็ได้ครับ นี่หมีติด top อยู่ เป็นคนที่พลังน้อยที่สุดแล้วในบรรดา top อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ติดอยู่ top สิบเอ็ดครับ พลังแค่เจ็ดล้านห้าแต่มีอยู่ในหมู่สิบเอ็ดล้าน สิบล้านได้เป็นไงล่ะ ใครบอกทีมหมีไม่เก่งต้องพิจารณาด่วนแล้วครับ อ้าวตีมาเห็นป่ะ เขามาตีหมีกันแต่เขาตายครับ โอ้โห เห็นป่ะ เรามาตีกันแล้วเราก็แพ้ ก็ให้ดูครับ อ่ะถามว่าตอนนี้เขานิยมเล่นจกผสมอะไรก็คือผสมกับจะเออหว่างยนจีครับ แล้วก็เป็นในส่วนโลซกเอาไว้ฮิว ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้เห็นไหมจะจกประมาณสี่ตัวแล้วก็ผสมเอ่อฝั่งอื่น และเช่นเดียวกันอันนี้ก็ผสมกลุ่มครับ เห็นไหมกลุ่มสองเลย เนี่ยก็เอาเกียงอุย เฮ้ยคนนี้ไม่ลงจูลง เอ็น เอ็น อาร์ นี่แปลกเหมือนกันนะ มีถ้าเกียงอุยสามดาวหมีว่าจูลงเก่งกว่าถ้าห้าดาวอ่ะ เห็นไหมคอมเพลนมันก็จะใช้คล้ายๆกันอย่างนี้เลยก็คือเอ่อกลุ่มก็จะเป็นหวางยวนจีหรือไม่ก็เอ่ออินจีเพราะว่ามันพลิกเกมง่ายนะครับ แต่บางทีก็ใส่เอียนสี่มาก็ได้เพราะว่าเออบางทีไปเจอฝั่งตรงข้ามทีมผู้ชายล้วนเราโคตรได้เปรียบเลย เขาตีเราไม่ค่อยเข้านะครับเห็นไหมเอียนสี่ก็เลยมีคนใช้ค่อนข้างเยอะอยู่นะตอนนี้เห็นไหม โอ้ยอันนี้จกห้าเลยครับ อันนี้โอ้โหนี่มันรักจกยิ่งชีพเลยนี่หว่าคุณ เอ็ม วี พี อ๋อไม่ใช่ชื่อกิวนี่เห็นไหมยังไงก็ต้องใส่อินจี้มาครับเพราะว่ามันค่อนข้างได้เปรียบ รูปการทีมก็จะเล่นกันแบบนี้หมดเลยมีทีมหมีเนี่ยแหละแปลกประหลาดชาวบ้านที่สุดแล้วแต่ก็สามารถติด top สิบได้นะครับเอ้ยเอาเรื่องก็ประมาณนี้แหละ เพราะนั้นเลือกเอาครับสายฟรีสายเติมน้อยก็แนะนำเป็นทีมแรกที่หมีแนะนำอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติคนที่มีงบประมาณจัดเกียงอุยก็เล่นทีมนี้ไปเลยก็ได้หมีว่าทีมนี้ โอ พี สุดแล้วเอ่อตอนนี้บางคนก็ถอดตัวละครออกไปตัวนึงเอาซีเซงมาใส่ก็เยอะนะบางคนเอามายุนลู่ออก ถ้าสังเกตรู้สึกมายุนลู่คนไม่ค่อยใส่แล้วนะเนี่ยมันเก่งตีบอสมากกว่า เนี่ยคนยังใส่อยู่เลย หมีก็ไม่ได้ใส่มายุนลู่นะ แต่ห้าดาวมายูรูมันโหดนะโอ้ ลูกกามทีมเกมก็จะประมาณนี้แหละครับเนี่ยถ้าเป็นโจ๊กก็ผสมกลุ่มกันสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โจ๊กเดี่ยวไม่มีคนเล่นนะ ไม่มีคนเล่นนะครับแม้แต่ แม้แต่ท็อปเซฟเห็นปะก็ยังเอาอินจี้มาช่วยแบกเพราะมันได้เปรียบครับมันระเบิดได้เปรียบ อ่ะต่อไปในส่วนเรียงตัวที่ควรจะต้องทำ ยู อาร์ ห้าดาวฟ้าตัวแรกเลยอันนี้อันนี้ถ้าเกิดแบบใครเล่นตามเวหมีนะเอาแบบทีมแบบเออ สามัญชนแต่ว่าอันนี้หมี combo หมดเลยนะ หมีนำตัวแรกที่ควรจะทำก็คืออินจี้ครับเพราะว่าแบกทั้งหอ พี วี อี พี วี พี มีนางตัวเดียวจบผ่านทุกด่านแน่นอนครับ พี วี พี นี่คือบอกเลยนะใครมีกับไม่มีนี่โอกาสชนะต่างกันเลยครับต่อไปตัวที่สองที่ควรขึ้นใช่ไหมครับก็มีแนะนำเอาเป็น ตังไปทำไมทำไมถึงนี้เออแนะนำตังไปเพราะว่าตังไปตอนห้าดาวเวลาถ้ามันทุบตายขึ้นมาเนี่ยมันจะ spam skill หมู่ครับ แล้วมันแล้วมันตีแรงมากเลยนะ นี่ หลังจากโจมตีโทสะเป้าหมายจะสร้าง damage กระจายเห็นไหมอันนี้โคตรแรงแล้วก็ตัวของต่างไปเนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้ตีบอสแรงต้นๆของเกมมันมีทุบหัวลิปโป้ตอนนี้ประมาณสี่ สี่ล้านห้าแรงปะ ถือว่าแรงโคตรเลยนะถ้าเกิดสมมติหมีห้าดาวหมีว่าอาจจะทุบสักหกเจ็ดล้านอะคือเอาง่ายๆมีน้องเนี่ยเอาไว้การันตีตีบอสโดยตรงเลยครับเพราะว่าบอสจะตบเราไงเราก็ไม่ตายถูกไหมแล้วก็ตัวละครน้องเขาขั้นตีนะมีมีมีแนะนำตัวละครที่สองควรจะเป็นตั้งไปห้าดาวอันนี้แนะนำเฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่าใครต้องทำตามนะครับลองดูอาจจะดี หรือไม่ดีไม่รู้ลองดู อ่ะต่อไปเป็นในส่วนตัวที่สองนะตัวที่สามถ้าถามหมีในกลุ่มของหมีหมีให้ขงเบ้งเพราะว่า
たとえ敵に千の差。
ขงเบ้งเอาไว้เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ถือพัดเอาไม่ใช่นะห้าดาวพายุฝนจะทำให้ฝั่งตัวเองเนี่ยก็คือถ้าเราไปเจอคงเบ้งคงเบ้งฝั่งตรงข้ามหรือตัวที่ลดโทสะจะไม่ค่อยโดนนะเห็นไหมเขาจะกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือฝั่งเราจะได้เปรียบก็คือถ้าเขาลดเราไม่ได้เราลดฝั่งตรงข้ามโอกาสเราชนะก็สูงกว่า
軍の盾には忠実なる万死。抜かりなく進めて。
อย่าลืมใส่จิตศึกด้วยนะครับ โจมตีแล้วก็ลดโทสะฝั่งตรงข้ามถ้าโทสะฝั่งตรงข้ามไม่เต็มเราก็ได้เปรียบถูกปะอ่ะประมาณนี้ครับ ต่อไปที่ตัวละครที่มีจะทำถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบก็จูลง เอส พี
天下
ห้าดาวไปเลยก็ได้ครับถ้าจะเล่นจกยาวอ่ะห้าดาวไปเลยก็ได้ไม่ผิดหวังนะครับ
常に我が
ต่อไปตัวที่มีทำคงโลซกเพราะว่าโลซกมันทั้ง
あなたが自らいらっしゃるとは
heal regen แล้วก็
光栄。
แทงได้คือโลซกนี่ต้องบอกบอกว่ามันฮิลแรงมากนะครับ นี่บนตำแหน่ง final เขาได้รับการโจมตีพร้อมกันทำให้ final damage ของการโจมตีครั้งนี้เป้าหมายได้รับลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเห็นไหมได้รับการโจมตีพร้อมกัน เนี่ยมันช่วยกันทำให้ฝั่งเราตายยากขึ้นครับแล้วก็ heal regen แรงนะถ้าเกิดสมมติฟ้าห้าเนี่ยก็สามารถจัดโลซกได้ไม่ผิดหวังนะครับทำได้หลายตำแหน่งนะ อ่าตัวละครตัวที่หกถ้าเป็นหมีอาจจะทำปูฮูหยินเดี๋ยวดูก่อนมันทำง่ายดีครับก็เลยอยากจะทำแล้วก็ปูฮูหยินเวลาใช้ เอ่อ skill ใส่ใครเสร็จแล้วจะเด้งโทสะของเขาด้วยนะครับถ้าเรามีขงเบ้งแล้วก็ปูฮูหยินโทสะเราเร็วมากเราจะออกไม้ตายรัวอีกฝั่งหนึ่งเยอะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าถามบอกว่าปูฮูหยินควรทำไหมมันมีตัวที่ดีกว่านั้นเยอะนะอย่างเช่นม้ายุนลู่ก็ได้ครับม้ายุนลู่การันตีการตีบอสถ้าห้าดาวฟ้าเนี่ยหูแทงบอสแรงมากครับแทงบอสทีเป็นล้านอะ สมมติห้าตัวใช่ไหม แต่นี่อยู่ที่พลังนะมีเฮนสุลต่านพลังสิบล้านอะแทงดีเป็นล้านเลยก็สมมุติเรามีทั้งหมดหกตัวละครใช่ไหมห้าตัวออกไปตีสมมติมารูลูออกหมดห้าดอกก็ห้าล้านแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นมารูลูจะเป็นตัวละครที่เราควรทำไว้ตีบอสบอสโลกบอสยังไงก็ควรห้าดาวฟ้าถ้าทำหมีอ่ะต่อไปตัวนี้คือลิงหลิงฉี แต่ลิงหลิงฉีไม่ได้เป็นตัวละครที่ตีบอสแรง ที่สุดนะแต่นางมี buff โจมตีถ้าปาร์ตี้เขาก็ควรทำอ่ะเอออันนี้ถ้าเกิดจัดระดับความสำคัญจริงๆนะในบรรดาถ้าเกิดจะทำหวังยวนฉีใช่ไหม ถ้าทำหวังยวนฉีนะ มีลืมหวังยวนฉีไปเลยขออภัยนะเพราะว่าหมีกะว่าหมีคงไม่ได้แบบใช้มากคือหวังยวนฉีที่หมีจะทำเนี่ยหมีเอาไว้ตีบอสหนึ่งหนึ่งครับนี่หอแต่ถ้าเกิดเป็นด่านอื่นนี่หมีไม่ได้ใช้เลยนะหมีใช้ทีมนี้เล่นง่ายกว่า เอ่อถ้าถ้าเกิดใครคิดจะปั้นหวังยวนฉีใช่ปะก็ขอขออนุญาต ปรับเวนิดนึง เอาอินจี้ห้าดาวก่อนแล้วก็หว่างยวนฉีตัวที่สองเลยเพราะว่าหว่างยวนฉีมันเป็นตัว tank damage heal ได้หมดเลยแต่ว่าทีมหมีอาจจะไม่ใช้นะดูก่อนคือหมีอาจหมีอาจจะปั้นขึ้น ยู อาร์ เอาไว้ผ่านหอบอสหนึ่งหนึ่ง หรือหมีไล่ตัวไปเลยนะครับส่วนใครจะทำตามก็ลองดูได้แล้วกันอันนี้คือ step ที่หมีคิดว่าหมีจะทำนะ แต่ถ้าเกิดสมมติบางคนกะจะเอาตัว R ขึ้นใช่ไหมก็มีนี่ครับพี่น้องตระกูลพั่วชิงเต้าหลงพวกนี้ ยู อาร์ ก็ยังมีคนใช้อยู่แม่งก็ยังเก่งอยู่ดีไอพี่น้องเวนเนี่ย ซวยโบกีมีชุดคอสเพย์แล้วก็ซวยโบกีมีจะบอกบอกว่า พี วี พี ก็ยังเป็น tier ที ศูนย์อยู่เลยนะตัวเนี้ย เก่งครับไม่ไม่ตกเทรนขึ้น ยู อาร์ ก็เก่งยังไงก็เก่งแถมมีชุดคอสเพย์มาก่อนเลยอวยสุดๆ อืม ช่างชิงเฉินกับกวนอันผิงนี่ก็เก่ง เออหมีจะบอกว่าเซฟนอกก็มีคนเล่นเยอะนะขึ้น ยู อาร์ ห้าดาวฟ้าเลยเก่งนะเผื่อใครจะทำนะครับ อืมหลังๆน่าจะมีแค่นี้แหละตัวละครตอนนี้นะเออมีอีกตัวหนึ่งคือหมีไม่ได้เล่นก็คือจูล่งนะตัวนี้ครับจูล่ง เอส อาร์ แต่ว่า คืออย่างที่บอกไงถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยไม่ได้สายเติมก็อาจจะต้องไปดึง ตอนทุ่มสี่สิบห้าถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำได้ก็ควรทำนะเพราะว่าจูล่งตัวนี้มันมันทั้ง damage แรงแท้งเด้งเลือดอีกถ้าเกิดคู่กับขงเบ้งอะนะ ทำได้ก็ดีครับแต่หมีคงไม่ได้ทำ <laughs> เพราะตัวที่หมีบีอยู่บีก็ว่าเนี่ยมัน combo ของหมีมันโอเคหมดแล้วอะหมีไม่จำเป็นต้องไปทำแล้วอะ อ่ะหลักๆก็แค่นี้แหละถ้าเกิดเป็นหมีขึ้นดาวห้าฟ้านะอินจี้อ่ะ อินจี้อ่ะอันดับหนึ่งเลยตัวที่สองก็วางยนจีถ้าเกิดใครที่เล่นนะแต่หมีอาจจะแบบทำแค่ขึ้น ยู อาร์ ไว้ตีบอสก็พอละหนึ่งหนึ่งอ่ะหออ่ะพอละอย่างอื่นไม่ต้อง อืม แต่ไม่ใช่หมายความว่าตัวที่หมีไม่ได้พูดอย่างเอ่อง้อวีอะไรพวกเนี้ยบางตัวหมีไม่ได้พูดว่าหมีไม่ได้ใช้ไง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเออไปแนะนำทีละตัวอันนี้คือแนะนำจกก่อนถูกไหมเออมีคนถามเรื่องมาเฉียวใช่ปะมาเฉียวหมีมีปะวะหมีไม่มีมาเฉียวเลยมั้งเนี่ยไม่เคยเปิดได้เลยอะ เออ มีปะวะไม่เห็นมาเฉียวเลย <laughs> เอามาเลี้ยงไปก่อนได้ไหม โอเคคนถามมาเฉียวเพราะว่าอยู่จกเหมือนกันใช่ไหมไม่รู้นะครับ จำได้ว่ามันไม่ได้สัมพันธ์กับจกมันสายมันมันสายสัมพันธ์กับสายสายโจมตีสายอะไรแบบเนี้ย มาเฉียวคุงอยู่ไหมเนี่ย อ่ะมาเฉียวอยู่ด้วยอ้าวดูไม่ได้เหรอเออนี่ ไม่มาเฉียวภาคนี้ไม่ค่อยเท่เลยว่ะ อืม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  นี่ครับเห็นไหมทู่กับสายหอก จู่โจมอย่างน้อยสาวขุนพลมาเฉียวเนี่ยก็คือเนี่ยเราก็มีสายจู่โจมครับแค่นั้นเอง ก็มันก็จะช่วยทำให้เราเมินการโจมตีก็คือเมินป้องกันนั่นแหละฝั่งตัวเองทั้งหมดเมินป้องกันศัตรูก็คือทำให้จิ้มแรงแต่ว่าเอาความเป็นจริง top หนึ่งถึงสามสิบหมีไม่เห็นใครใช้เลยนะ นี่แหละแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบมาเฉียวก็สามารถปั้นได้ก็ไม่ผิดครับแล้วแต่ชอบก็ปั้นแต่ว่าหมีว่ามายุนลู่ประโยชน์เยอะกว่า
広い砂漠に煙が立ち上る。川に日が落ちる様子は味わい深いものだ。
ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็สรุปคือตอนนี้ห้าทหารเสือที่ลงจริงๆมีแค่จูลง เอส พี กับจูลง เอ อาร์ ที่หนักที่สุดเลยตอนนี้กวนอูกับเตียวขุยต้องไปรอ เอส พี ครับ มาเฉียวตัวนี้ไม่ค่อยเก่งอะความรู้สึกหมีนะเออแต่แล้วแต่คนชอบอะชอบก็ใช้ได้ไม่ไม่ไม่ผิดครับไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้แค่เราชอบก็พอใช่ป่ะประมาณนี้นะอ่า อืมเรียบร้อยแล้วหมีไม่รู้พูดอะไรเกี่ยวกับการจัดทีมจกแล้วก็สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยจกนะอ่าแล้วก็ เอ่อเป็นในส่วนตัวละครที่เราควรขึ้นห้าดาวฟ้า สองสาม ตัวแรกระบบต่างๆบางระบบเล่นเหมือนสามก๊กเลยครับอ๋อไอ้ดากอนราจาอาจจะบอกว่ามันก๊อปก็ได้นะเออ
常に我が
ก็ก๊อปก๊อปกันแหละประมาณนี้นะเกมจีนก็อะไรประมาณนี้นะครับมันไม่ต่างกันหรอกคนทำก็มันก็แบบเหมือนเอาระบบเกมลอกมาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแล้วเจอกันนะครับกินน้ำโชว์ไปทีนึง